มาค่ะพี่น้องเผยวินาทีทางด้านน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ได้มีการเข้ากราบลาทางด้านแม่ติ๋มกุสุมาค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันได้ทราบข่าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าสำหรับทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นได้มีการนี่ละอำลานะคะอำลาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังจักหน่อยสักก่อนนะคะเพื่อคนที่ยังบ่ทันได้ทราบข่าวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับก่อนหน้านี้นะคะทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า จากใจแม่ติ๋มก่อนอื่นต้องขอบคุณบอสโจซอนุชแม่สุภาพและก็เฮียหน่อย และก็ทีมผู้บริหารสาวน้อยทุกๆคน ที่ให้โอกาสแม่ติ๋มได้มายืนบนเวทีอันสูงเกียรตินะคะทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์จนมาถึงวันปิดฤดูกาลในวันนี้เป็นระยะเวลา 4 ปีเต็ม และเป็นวันที่ครบสัญญากับทางต้นสังกัดพอดี แม่ติ๋มถือโอกาสนี้ขอลาลงกับทางบอสโจ และก็เฮียหน่อยอย่างเป็นทางการ และก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุน และก็ support แม่ติ๋มเป็นระยะเวลา 4 ปีเต็มๆ เป็นจังใดค่ะพี่น้องสำหรับท่านนั้นแม่นมติ๋มได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะเฮ็ดให้ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะเอิ้นว่าพากัน แห่คอมเมนต์นะคะส่งกำลังใจกันรัวๆบางคนนี่ก็บอกว่าบ่ว่าแม่สิไปอยู่ไสนะคะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะ หลายคนก็บอกว่าแม่ไปอยู่ไหนพวกหนูก็รักและก็จะตามไปเหมือนเดิมจ้านะคะ นี่ หลายคนก็คือพากันแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆทางนั้นบ่าวคำแคนค่ะพี่น้องก็เข้ามาคอมเมนต์คือกันนะคะว่าฮักและก็ คิดฮอดเด้อครับแม่นะคะ นี่หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องได้เห็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปที่เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วก็ต้องน้ำตาไหลไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิว่าพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสักก่อนนะคะแล้วสิมาบอกรายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุก
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังไดนะคะเผยวินาทีที่ทางด้านน้องฮักแพงนะได้เข้ากราบลาทางนั้นแม่นมติ๋มเนาะพี่น้องเนาะพร้อมทั้งน้ำตาไหลค่ะพี่น้องนะคะการซิไปแล้วนี่ก็ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นครูกับศิษย์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแม่นมติ๋มก็ได้มีการฝึกสอนร้องรำทำเพลงนะคะให้กับทางด้านน้องฮักแพงมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็น แม่ครูนะคะ ถือว่าเป็นอิหยังหลายๆอย่างให้กับน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เมื่อน้องฮักแพงขาดเหลืออะไรนะคะ สำหรับแม่นมติ๋มก็พร้อมที่สิยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นตาฮักแฮงนะคะ สำหรับทางด้านแม่นมติ๋มนะคะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ในวันนี้นะคะ ที่ทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นได้มีการออกมาประกาศนะคะ อำลาวงเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านน้องฮักแพงนะคะ ที่สิว่าจั่งใดล่ะ เคยผูกพันนะคะ เอิ้นว่าเป็นความผูกพันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับแม่คนนี้นะคะ แล้วในวันนี้แม่คนนี้ก็ได้มีการแบบสิลาลงนะคะ สิจากไปจั่งซี้แหม สิจากเจ้าของไปจั่งซี้แหมนะคะ กะผู้ใดสิกลั้นน้ำตาอยู่แม่นบ่ซั้นเอานะคะ ก็ได้มีการนี่ล่ะมากราบลานะคะ แม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ หลายคนก็พากันบอกว่าก็ถือว่าเป็นศิษย์กับเป็นครูกับศิษย์วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วสำหรับน้องฮักแพง พอได้เฮ็ดแบบนี้ หลายคนก็บอกว่าศิษย์ดีเพราะมีครูวันเถาะนะคะ ส่วนน้องฮักแพงสิแบบมีเสียงที่แบบสิร้องลำกลอนได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหนึ่งก็มาจากทางด้านแม่ติ๋มกุสุมา ที่ได้มีการถ่ายทอดวิชาฝึกสอนน้องฮักแพงให้กับฝึกสอนวิชาให้กับน้องวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ทางด้านแม่นมติ๋มเพิ่นก็ได้มีการออกมาเผยเป็นรูปภาพนะคะ ตอนที่ลูกๆนะคะ พากันแห่เข้ามากอดลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางด้านแม่นมติ๋มก็บอกว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจ และความทรงจำอันดีงามนะคะ แม่ขอให้ลูกๆเฮงๆปังๆกันทุกๆคน ขอให้มีคนฮักมีคนเมตตาหลายๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ มีพบก็ต้องมีจากนะคะ ก็นี่พันนะพี่น้องเป็นจั่งใด FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพอได้เห็นก็พากันแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันรัวๆ สำหรับน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า หนูรักแม่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องฮักแพงนี่ก็เป็นตาฮักอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เป็นเด็กน้อยที่เอิ้นว่าผู้ใหญ่ได้เห็นแล้วก็ต้องพากันฮักพากันเอ็นดูเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนน้องนี่ล่ะเป็นคนที่แบบกตัญญูนะคะ แล้วก็เป็นเด็กน้อยที่เอิ้นว่าจั่งใดล่ะนะคะ เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็อยากติดตามจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง อยากติดตาม อยากเบิ่งเรื่องราวของน้องจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เก่งนะคะ ร้องก็ได้ รำก็ได้ เต้นก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ถือว่าครบเครื่องมากๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแรก เป็นปีแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มารอติดตามนะคะ สำหรับศิลปินที่ยังคงจะสู้ต่อนะคะ ไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในฤดูกาลหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มารอเบิ่งกันนะ สำหรับศิลปินที่อยู่นะคะ เพิ่นสิอยู่ในตำแหน่งใด เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วก็สิแบบมีการรำเรื่องอิหยังในฤดูกาลหน้านะคะ รอติดตามได้เลย ขนาดปีนี้เป็นเพียงแค่ปีแรกนะคะ แต่ว่าเอิ้นว่า สุดยอดอีหลีอลังการมากๆนะคะ แล้วอยู่ภายใต้การบริหารของบอสโจยมนิลค่ะพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงเลย บอสโจเฮ็ดออกมาได้ดีเทิงสองวงอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านน้องฮักแพงนะคะ ตามที่แอดมินได้เคยไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปเบิ่งการแสดงแบบเต็มวงนี่ล่ะนะคะ เอิ้นว่าสำหรับน้องนี่เป็นเด็กน้อยที่เก่งอีหลีนะคะ ตอนแรกแอดมินได้เห็นนี่ โอ้ย เทื่อหนึ่งนี่ไปเป็นแดนเซอร์เต้นค่ะพี่น้องนะคะ เป็นจั่งใดถือว่าขยันและเก่งมากๆนะคะ การที่คนคนหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง เทิงแบบเทิงเต้นเป็นแดนเซอร์ เทิงแบบมาร้องเพลงเป็นศิลปินนะคะ แล้วก็บวกกับจำฉาก โอ้ย พี่น้อง หมู่เจ้าคิดเบิ่ง ต้องจำหลายอย่างเลย จำท่าเต้น จำกลอนลำจั่งซี้แหมนะคะ หมู่เจ้าคิดเบิ่ง เด็กน้อยอายุส่ำนี้นะคะ แต่ว่าเฮ็ดได้หลายอย่างขนาดนี้ในวงเดียวนะคะ ถือว่าเก่งมากๆเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้เห็นถึงความแบบขยันนะคะ แล้วก็ถึงความมุ่งมานะนะคะ น้องก็เว้าเสมอนั่นแหละค่ะพี่น้องว่าก็อยากเก็บเงินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ก้าวเข้ามาอยู่ในหมอลำสู่ผู้สู่คน หลายคนก็มีจุดประสงค์ก็คือ อยากสิตั้งใจเก็บเงินเข้าไปจุนเจือภายในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้น้องฮักแพงก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องว่า ขอบคุณนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆนะคะ จากบอสโจ จากเฮียหน่อยนะคะ จากทีมผู้บริหารนะคะ ที่ได้ให้โอกาสน้องนะคะ ได้มายืนอยู่จุดๆนี้นะคะ แล้วก็น้องก็บอกว่า ถือว่าเป็นเวทีที่เฮ็ดให้หนูนี่ชีวิตดีขึ้นหลายนะคะ แล้วก็น้องก็บอกว่าน้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะสมกับที่น้องแบบตั้งใจเฮ็ดงานหลายๆอย่างอีหลี พอว่างค่ะพี่น้อง ก็ได้มีการมาเปิดคอนเสิร์ต มาจัดคอนเสิร์ต ร่วมกับพี่ๆ และท่านหลายคนค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นความเป็นตาฮักก็พากันแห่โอนมาลัยให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขยันจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนเชื่อว่ามักคนขยันแบบนี้ล่ะ พร้อมกับน้องเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณวันเถาะนะคะ อย่างนี้ล่ะ ได้มีการเข้าลาทางนั้นแม่นมติ๋มเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่เชื่อว่าแม่นมติ๋มนะคะ สุดแสนประทับใจมากๆเลยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่แอดมินได้มีการเอามานำเสนอสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่ากันมาสวัสดีค่ะ